กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของวง BLACKPINK แล้วกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่าใครฮอตที่สุดใน BLACKPINK อยากรู้เหมือนกันนะเราติดตาม BLACKPINK มาค่อนข้างนานมากเลยอยากจะรู้ว่าสาวๆทั้งสี่คนใครเด่นที่สุดนะฮะแล้วก็ฮอตที่สุด ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า มันก็แล้วแต่มุมมองนะคำว่าฮอตในสายตาคนเรามันไม่เหมือนกันส่วนตัวเราให้ลิซ่า แล้วก็ลิซ่ามาแรงมากแฟนไทยและอินเตอร์เยอะมากๆรองมาก็เจนนี่เป็นที่พูดถึงเยอะเหมือนกัน เห็นคอมเมนต์ชมกันเยอะๆจะมีลิซ่ากับเจนนี่ ความคิดเห็นที่สองนะครับผม ลิซ่าใน reaction ต่างๆมีแต่คนพูดถึงชัดเจนมากๆเท่าที่สังเกตในไทยลิซ่าแน่นอน อินเตอร์ก็เจนนี่ส่วนเกาหลีเจนนี่จีซูโรเซ่นะฮะ ความคิดเห็นที่สามนะครับผม ดู reaction ใน YouTube ทั้งสองเพลงเกือบทุกคลิปลิซ่ากระแสแรงมากอินเตอร์ชอบเยอะจริงรองมาก็เจนนี่โรเซ่จีซู แต่ใน Twitter เหมือนว่าจะชอบเจนนี่กันมากส่วนเราเลือกไม่ได้ชอบหมดเลย ตอนปล่อยคลิปเต้นคิดว่าลิซ่าดังที่สุดแต่ตอนนี้คิดว่าเจนนี่ต้องรอดูไลฟ์กันอีกที ลิซ่านี่เราคิดว่าถ้าให้น้องไว้ผมยาวบลอนด์แบบเดิมคือเด่นเลยนะเวลาเต้นผมจะได้พิ้วๆนะฮะ ไปต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผม ดูพวก react ใน YouTube คือเจนนี่มาแรงมากใน เอ็ม วี คือนางเด่นและทำได้ดีจริงๆสวยและ swag รองมาก็เป็นลิซ่าโดยเฉพาะยูทูบเบอร์ผิวสีกรี๊ดนางมากๆดีใจแทน ในคลิปที่ปล่อยมามีช่วงแนะนำตัวซึ่งเหมือนเจนนี่เป็น lead แต่จริงวงไม่มี lead ซึ่งพูดภาษาอังกฤษดีมากๆแถมใน เอ็ม วี charisma มาเต็มแฟนอินเตอร์เพิ่มขึ้นมากๆหลังจากผ่านวันเดบิวต์มาส่วนลิซ่าน้องยังคงความเท่และ character ที่แตกต่างคนจำง่ายเต้นเก่งจากเดิมที่คลิปเต้นลิซ่าแรงมากๆดูจากหลายๆอย่างตอนนี้มันจะน้อยกว่าเจนนี่นิดนึง แต่ภาพรวมต้องดูไลฟ์ประกอบนะเสียดายอย่างหนึ่งถ้าปล่อยอัลบั้มมาด้วยนี่น่าจะแจ่มเลย เราไม่ค่อยตาม K-pop สักเท่าไหร่เราตาม EXO นิดๆเพิ่งมาตาม BLACKPINK เลยอยากรู้ว่าปกติ วาย จี ปล่อยอัลบั้มแยกปกศิลปินไหมวัดความฮอต member จากตรงนี้ก็น่าจะมีส่วนนะต่ออีกด้านความคิดเห็นในละกันนะครับผม คิดว่าเจนนี่นะครับเพื่อนผมก็ชอบเจนนี่กันหมดส่วนลิซ่าผมก็ชอบไม่ค่อยลงเพราะติ่งบางคนอวยเวอร์กันเกินไปคลิปซ้อมเต้นก็บอกไม่มีหลุดแต่มันก็มีหลุดอยู่คือนะฮะอีกมีอีกหลายเรื่องแต่ไม่อยากบอกนะครับผม ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับผม แม้ติ่งวงอื่นเข้ามาด่าลิซ่าหน้าตาเฉย ดันทำเป็นติ่งกระทบนะฮะ ด่าแฟนน้องอีก คนมันไม่ชอบก็หาเรื่อง แถมยังทำเป็นทิ้งท้ายว่ามีหลายเรื่อง ฮ่าฮ่านี่ก็เอือมติ่งอย่างนี้มานานเหมือนกัน จะไปไหนก็ไปนะฮะ ไปติ่งวงเองให้พอ ขนาดคนไทยด้วยกันยังไม่เว้น เป็นผู้ชายแต่ดันมาว่าผู้หญิงซะเสียแทนที่จะไม่ชอบ เป็นผู้ชายแต่ดันมาว่าผู้หญิงนะฮะ แทนที่จะไม่ชอบก็เฉยๆไป อย่ามางอแงใส่เด็กน้อยจริงๆ ถ้าไม่ชอบลิซ่าจะมาบอกทำไมล่ะ ไม่ชอบก็ไปดูวงอื่น เพราะที่นี่เขาเอ็นดูน้องๆกันทั้งนั้น ทำตัวเป็นผู้ชายหน่อยนะ อย่าด่าแต่ผู้หญิง อีกด้านความคิดเห็นยังไงแล้วกันนะครับผม ไม่ใช่ติ่งเคป๊อปแต่ไปอ่านเจอมาเยอะ รู้จัก BLACKPINK ก็ด้วยความบังเอิญ เรื่องที่บอกติ่งลิซ่าอวยเวอร์เนี่ย เท่าที่อ่านดูคอมเมนต์ใน YouTube เนี่ย ติ่งใครก็อวยคนของตัวเองกันทั้งนั้น แล้วเป็นอะไรกันไม่รู้ชอบเอาไปเปรียบเทียบกับลิซ่า ว่าดีกว่า เก่งกว่า สวยกว่า จนจะตีกันตายระหว่างติ่งทั้งหลาย ติ่งเจนนี่ติ่งจีซูก็แข่งกันอวยกันน่าดู So pretty natural beauties แล้วก็ไปเที่ยวคอมเมนต์ว่าลิซ่าไปทั่วเหมือนกันหนักๆเขาอ่านแล้วสงสารน้องมาก เรียกน้องว่า Plastic Barbie You Guy Tiger ไปจนถึง Ball Monkey กันเลยทีเดียว เพราะมีภาพน้องตอนเด็กปล่อยออกมา ก็ตามภาษาเด็กไทยนั่นแหละ ตอนยังเด็กก็แก่นๆ ตากแดดจนผิวแทนเชียว คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มี แต่น่าจะเป็นเพราะลิซ่าค่อนข้างเด่นและดังในแฟนๆ ที่เป็นต่างชาติ สูสีมากับเจนนี่เลย ส่วนจีซูจะเป็นที่นิยมในหมู่คนเกาหลีเสียมากกว่า ส่วนติ่งโรเซ่น่ารักสุดไม่ค่อยงี่เง่า อ่านๆดูแล้วก็น่าสงสารน้องนะ เป็นคนเดียวที่ไปฝึกที่นั่นคนเดียวใน วาย จี ตั้งแต่เด็กไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว แรงกดดันย่อมมากกว่าสมาชิกคนอื่นอยู่แล้ว ยิ่งเป็นคนไทยยิ่งลำบาก เพราะคนเกาหลีเขาก็ต้องเชียร์คนของเขาอยู่แล้ว เพราะเขาชาตินิยมสูงมากๆ ไม่เหมือนคนไทย เอาง่ายๆ คนไทยบางคนก็มีไม่ชอบน้องด้วย เหตุผลประหลาดๆคือ ไม่ชอบติ่งของน้องที่อวยเกินไปก็มี ทั้งที่เจ้าตัวก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเลย ไปดูความเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างละกันนะครับ ใช่เลยครับ เพราะก็ไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube มาเยอะเหมือนกัน อ่านแล้วรู้สึกสงสารพี่เขามากๆเลย บางคอมเมนต์ก็เหมือนเม้นให้ติ่งลิซ่าและลิซ่าเองดูไม่ดี อ่านแล้วรู้สึกถึงความ hater เลย แบบพี่ลิซ่าเขายังไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลยนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม เราขนลุกมากถ้ามีคนอ่านเม้นต์เรา ขอบอกว่าเราดูแค่ เอ็ม วี นะ เอ็ม วี แรกลิซ่าดูปังมากๆ แต่เราดูก็รู้เลยว่าเจนนี่ปังชัวร์ตอนแรกก็เล็งสองคนนี้ แล้วพอดู เอ็ม วี อื่นๆ นางก็ดึงดูดจริงๆ เด่นแบบเรียบๆ แถมพลิกเป็นสายแรปอีกต่างหาก คือครบครันจริงเจนนี่ เซ็กซี่เรียบร้อย น่ารักดูเท่ขรึม แต่ก็พูดเก่งเป็นหัวหน้าวง อยากเป็นผู้หญิงแบบนี้ เป็นผู้หญิงที่เหมาะกับยุคนี้สุดละ แต่เราเมลิซ่าเราชอบคนติ๊งต้อง ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม เราเมลิซ่าให้พูดตามตรงคือตอนนี้ไม่ว่าเกาหรืออินเตอร์โรเซ่มาแรงสุด ถ้าเกาก็จีซูโรเซ่เจนนี่ลิซ่าเรียงลำดับเลยละกัน ส่วนอินเตอร์ก็โรเซ่จีซูเจนนี่ลิซ่า เพราะเราไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube แล้วก็ดู reaction ของต่างประเทศมาเยอะ ส่วนมากมีแต่คน bias โรเซ่กับจีซูลิซ่าก็มีนะ แต่ไม่เยอะเท่าคนอื่นถึงตอนแรกจะดูมาแรง ไปต่อกันด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม แฟนคลับแนวชอบคนเป็นผู้ใหญ่บวกกับแรง ไม่เด็กๆ แต่สวยเลิศจะชอบโรเซ่ แฟนคลับแนวชอบคนดูมีอะไรจะชอบเจนนี่ เจนนี่ดูมีอะไรจริงๆนะ แบบจะน่ารักก็ไม่เชิง จะเซ็กซี่ก็ไม่ใช่ หรือนางจะ dark หลายบุคลิกจริงๆ ไม่แปลกที่แฟนคลับจะเยอะ แฟนคลับแนวชอบคนน่ารักป่วงๆ บางทีก็โอป้ามากจะชอบลิซ่าฮ่าแฟนคลับแนวที่มองแล้วชอบเลยเพราะสวย ประมาณแบบเฮ้ยคนนั้นสวย จะชอบจีซู เราเองที่ชอบมองทีแรกก็นึกในใจ หน้าตาของวงแน่ๆเลย เพื่อนบอกเฮ้ยชอบจีซูเหมือนกัน ส่วนตัวเราว่าจีซูเป็นคนตลกน่าจะสนิทกับลิสที่สุด ส่วนเรื่องความสวยเห็นครั้งแรกเอาใจไป เราว่าลิซ่าจีซูเจนนี่โรเซ่แต่ความมีเสน่ห์ดึงดูดคนเก่ง สังเกตจากไลฟ์สดจะมีความน่าเด่นน่าอยู่ใกล้กล้อง ท่าทางการเคลื่อนไหวคำพูด เจนนี่โรเซ่จีซูลิซ่ามักเน่คงยังเขินมั้ง แล้วก็ผลโหวตจากผู้ชายในห้องเราเฉพาะกลุ่ม เจ็ดถึงแปด คน คือจีซูเจนนี่ ส่วนผู้ชายต่างประเทศจะชอบลิซ่าเยอะสุด พวกฝรั่งหรืออื่นๆ ประเทศอะไรนี่แหละ สองสาม ประเทศ ไทยด้วย ไทยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่ชอบลิซ่า ส่วนผู้ชายก็มีแต่ไม่ถึงขั้นติ่ง พอลิซ่าชอบมาแนวแมนๆป่วงๆ แต่น่ารัก ผู้ชายชอบผู้หญิงแนวนี้ไม่เยอะ ส่วนฝรั่งก็ชอบเจนนี่เยอะอยู่ ญี่ปุ่นด้วย เจนนี่พูดญี่ปุ่นได้ สเปนก็ได้ แต่ไม่มาก ที่โรงเรียนสอนมา เจนนี่บอกในไลฟ์สดเกาหลีธรรมดา เกาหลีจะชอบจีซูที่สุด รองลงมาก็โรเซ่ เจนนี่ ท้ายสุดคือลิซ่า แต่ก็มีคนเก่าชอบลิซ่าแบบติ่งเลย ก็มีเห็น โพสต์ข้อความในไลฟ์สดเยอะอยู่ ส่วนดูจากยอดไลค์ในเพจเฟซกับ ไอ จี เรียงตามมากไปน้อยคือลิซ่า เจนนี่ โรเซ่ จีซู อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม อันนี้ไม่ต้องเดาก็น่าจะรู้นะ เราเป็นแฟนคลับ BLACKPINK อ่านหัวข้อกระทู้คิดเลยว่าคงตอบลิซ่ากัน เพราะลิซ่าเป็นคนไทย นิสัยดี มีความสามารถ หน้าตาก็น่ารัก ถ้าเฉพาะในประเทศไทยก็อวยกันเป็นปกติ แต่ถ้าให้มองกว้างกว่านั้นแล้ว แต่ว่าคนต่างประเทศชอบคนยังไงนะ เท่าที่ดูจะชอบคนที่อยู่บนเวทีแล้วปังๆ คงไม่เจนนี่ไม่ก็ลิซ่าสองคนนี้แหละ หรืออาจจะเป็นโรเซ่จากประสบการณ์ คนที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนี่แหละ คนจะชอบเยอะ ส่วนจีซูจะดังในเกามากกว่า สไตล์คนเกา แล้วก็สำหรับพวกชอบคนสวยๆด้วยตามนั้น คิดว่าคงเจนนี่ไม่ก็ลิซ่าสองคนนี้แหละ เจนนี่มาแรงนะ ต่างประเทศชอบเจนนี่กันเยอะมาก แล้วก็ลิซ่าโรเซ่จีซู ส่วนเกาหลีน่าจะจีซูมาก่อนท้ายสุดคงเป็นลิส ประเทศนั้นเขาชอบหน้าตาเป็นหมวยอยู่แล้ว เราเมลิซ่าเพราะนางเดินเท่มาก ไม่ขอพูดมาก เดี๋ยวหาว่าอวย BLACKPINK น่ารักกันทุกคน อาจดูขรึมๆมืดๆ แต่พอมาออกรายการแล้วดูติ๊งต้องน่ารักกันทุกคน โดยเฉพาะจีซูให้ทำอะไรเจ๊แกก็ทำหมด โรเซ่ก็เสียงเด็กมากออกแหบๆ ตอนติ่งแรกๆ เรานึกว่านางเป็นหวัดขี้อายนิดๆ เจนนี่ดูเท่พูดเก่งมาก ดูมีสติที่สุดแล้ว ส่วนลิสออกขี้อายไม่ค่อยพูดแข่งกับพี่ๆนะฮะ เอาตรงๆ ตอนนี้โรเซ่มาแรงนะ แต่เรื่องฝั่งอินเตอร์เรายังคงว่าลิซ่าเพราะเธอจำง่าย ส่วนในเกาเราว่าตอนนี้เจนนี่แรงกว่าจีซู แต่คงตีคู่กันแหละ เพราะจีซูน่ารักพูดเก่ง เป็นวาไรตี้ แต่เจนนี่ charisma มากเวลานางนิ่งๆนะ ส่วนตัวเราไม่มีเมนวงนี้ เราชอบหน้าตาเจนนี่เพราะดูมีอะไร แต่เอาจริงๆ พอไป Weekly Idol เรากลับรู้สึกว่านางไม่มีอะไร กลับเป็นโรเซ่มากกว่าที่ดูมีอะไรนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ